ตอนนี้อยู่ถนนสองเก้าศูนย์จากขามทะเลสอนะครับ มาทาง มาทาง ถนนมาทางเส้นไอ้อะไรล่ะ เส้นจอหอเนาะเส้นจอหอมาทางไทย เส้นจอหอมาทางนนไทย อันนี้ก็ รถว่าง ออกมา เปิดใช้บางส่วนไม่เปิดใช้บางส่วนนะครับมันสามารถวิ่งเข้ามามอเตอร์เวย์หมายเลขหกได้ นะครับ เราดูทางนี้ครับว่าทางนี้จะไปไหน มอเตอร์เวย์ ผมเคยไปนนไทยนะครับ มันสามารถไปชัยภูมิขอนแก่นได้ก็อาจจะวิ่งเข้ามาเส้น วงแหวนตะวันออกมาทางโนนสูงครับแล้วก็มาเข้าเจมิง เส้นนี้จะมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เสร็จหรือยังครับในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนะครับตอนนี้กำลัง ขับไปเรื่อยๆนะครับ ในบริเวณบ้านไหนก็ไม่ทราบ เก็บรอแป๊บนึงนะครับ พอช uh, you see uh, the sign มัน ทาง go to โคกสูงครับ ทางไปโคกสูงแล้วก็ มันจะเข้าทางเดี๋ยวไปดูนะครับทาง มันจะคล่อมกันนะครับเดี๋ยวพาดูครับพอช อันนี้บ้านกระเสียวบ้านซ่านนะครับอันนี้อยู่บริเวณอำเภอเมืองนะครับ ทางรอยนนไทยนะครับโคกสูง ดูไปเรื่อยๆครับพอช one two go เส้นนี้ก็ไป อำเภอเอ๊ะบ้านโคกสูงแล้วก็นครศรีมา ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยครับ โอเคเส้นนี้ก็จะไป ไปถึงโคกสูงเนาะ ถึงโคกสูงไปซ้ายมือไปนนไทยยี่สิบเจ็ดกิโล ถึงโคกสูงปุ๊บข้างหน้าแล้วข้ามไปจะไปนนสูงสามสิบสามกิโล ครับถ้าไปขวามือก็ไปทางจอหอ นะครับมาดูป้ายอีกทีครับ again see the sign โคกสูงข้างหน้าโคกสูงสิบสองโลนนไทยประมาณยี่สิบห้าโลยี่สิบเจ็ดโลชัยภูมิตรงไปครับโอเคครับ two one two go ครับเส้นนี้ก็สามารถไป โคราชขอนแก่นนะครับข้างหน้าโคกสูงประมาณสิบโลนะครับ ก็ให้รู้ว่าข้างหน้าก็จะไป ขอนแก่นโคราชเส้นนี้สองเก้าศูนย์นะครับไปโคกสูงนครศรีมานะครับกับรถใต้สะพานลอยโอเคตรงไปครับเราครับ พอช อ่า light ครับแสงก็ ไฟกำลัง มีทั้งไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟไฟ electricity ไฟธรรมดาเลย อันนี้ก็ไปโคราชอีกสิบแปดกิโลนะครับทางไปโคราชสิบแปดโล ครับแล้วก็ข้างหน้า บริเวณนี้เป็นบ้านกำปัง กำปังก็น่าจะอยู่ของโคกสูงหรือนนไทยเป็นส่วนหนึ่งจำไม่ได้น่าจะนนไทยไหมบ้านกำปัง โอเคครับโอเคพอช three อันนี้บ้านโคกสูงนะครับเจ็ดโลนครศรีมายี่สิบสี่โลชัยภูมิร้อยสองโลนะครับ เกี่ยวกับมีนนไทยนนสูงยี่สิบหกโลนนไทยยี่สิบโลนะครับ ทางไปนะครับ โอเคครับโคกสูงข้างหน้าครับ พอช ครับอันนี้ทางทางไป อุดรตรงไปครับตอนนี้ ทางน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็น่าจะ เนี่ยต้องไปโนนสูงครับตรงไปไปบนโนนสูงนะครับ ซ้ายมือไปโนนไทย left ไปโนนไทย go straight โนนสูงถ้าซ้ายมือไปชัยภูมิ โนนไทยแล้วตรงไปไปโนนสูงนะครับ ทางน่าจะเปิดแล้วนะครับเพราะว่า ครับ ขอนแก่นอุดร ผมจะลองข้ามไปนะอันนี้บริเวณทางโคกสูงถึงโคกสูงแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปไปโนนสูง ทางน่าจะเปิดแล้วลองลองดูครับไปแป๊บนึง ครับขวามือนี่ไปจอหอนะนี่จอหออยู่ขวามือครับจอหอ เล็บไปโนนไทย ครับทางเนี่ยโนนไทยไปอยู่ ชัยภูมิโนนไทยนะครับขวามือไป ไปไปโคกสูงไปจอหอ โนนสูงไปประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าโลนิดๆครับ ทางนี้ก็เปิดให้ใช้แล้วไปขอนแก่น ใช่ไหมครับลองดูก่อน แต่เขาบอกไปขอนแก่นได้ เออน่าจะได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวดูเช็ค เห็นเขาบอกโอ้ทางทางปิดหรือเปล่า เราดูครับดูอีกทีหนึ่งครับ ถ้า ถ้าปิดแสดงว่าให้เขาให้เข้าเลี้ยวไปทางจอหอแล้วก็ ปิดโอ้ทางปิดครับทางปิด แสดงว่าต้องไปทางโคกสูงครับ ขวามือไปโนนไทยไม่ได้ อ่า ตอนนี้ถ้าเสร็จก็จะไปโนนสูงครับ ไปอำเภอโนนสูงแล้วก็จะออกทางเจียเม้งนะครับแต่นี้ทางยังกระทำอยู่ตอนนี้ให้เลี้ยวกลับโนนสูงก่อนไปทางขอนแก่นตอนนี้ไม่เสร็จนะครับถ้าเสร็จก็จะไปพิมายไปบุรีรัมย์ขอนแก่นได้ แต่ตอนนี้ไม่เสร็จนะครับ ลุงเขากำลังทำอยู่ครับนู่นครับสองศูนย์หกสองเก้าศูนย์ อันนี้ก็ต้องไปทางพิมายเอ้ยทาง ไปทางโคกสูง นี่ครับถ้าขากลับมาจากโนนสูงมาก็จะเข้าไปสระบุรีด่านขุนทด ไปเข้ามอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าไอ้หมายเลขหกชัยภูมิโคราชเลี้ยวซ้ายทางวนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดิ and now อ่าเราก็จะตีโค้งไปครับวอลซีมาซ้ายมือ ถ้าข้ามตรงไปนะไปชัยภูมิเราจะมีทางดูลูกศรนะครับก็ทางวนนะครับอันนี้ไปเข้าหนองไข่น้ำอันนี้เข้าโนนสูงอีกทางหนึ่ง ทางนี้ก็จะใกล้ ครับโอเคครับไปกันเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเข้าเส้นเส้นซ้ายมือโคกสูงขวามือไปโนนไทยนะครับ ขวามือไปโนนไทยแต่ว่า ต้องไปบังคับทางไปครับ โอเค slow down นะครับ คือตอนนี้ทางมันคล้ายๆยังฝั่งนี้ไม่เสร็จเจมิงไม่เสร็จนะครับ กำลังทำอยู่ตรงไอ้เจมิงตรงอำเภอโนนสูงตำบลตะโนดตำบลใหม่คล่องระหว่างกลาง โอเคครับอันนี้ก็ทาง แซงในทางบังคับวิ่งสองเลน โอเคครับ ข้างหน้าก็ไปจอหอแล้วนะครับ บริเวณนี้ตำบลโคกสูงบ้านโคกสูงนะตำบลโคกสูงเนาะอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ โอเคครับหน้าผมก็โคราชสิบห้าโลนะครับ สูงไปซ้ายมือได้ไม่มีทางทาง สามสิบแปดโลโน่ ถึงไหมถึงแต่ถ้าทางตรงนะมันจะมีทางลาดอยู่หน่อยหนึ่ง โอเคครับวันนี้ก็ ซีมี อันนี้ทางจอหอโอเคครับอันนี้ก็มารีวิวเส้นสอง สองเก้าศูนย์จากขามทะเลสอจะไปบายพาสที่ จะไปบายพาสที่อำเภอโนนสูง โนนสูงก็จะเข้าไปสวนมิตรภาพที่สอง แล้วก็ออกไปขอนแก่น แต่ตอนนี้ทางบริเวณโคกสูงไปจอหอยังไม่เสร็จ ไอไปโนนสูงยังไม่เสร็จ แต่ก็ต้องหักขวามือมาจากจอหอจอหอหักซ้ายมือเข้าไป มิตรภาพเส้นที่สองโอเคนะครับ นะครับ ทางลัดตรงนี้ยังไม่มีครับโชคดีมีตังใช้ครับสบายดี ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกครับเก็บเป็นข้อมูลถ่ายคลิป The Record ที่อยู่ Goodbye.